สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของคุณคุณที่เกิดในวันพุธนะคะ ชาววันพุธทั้งหลายค่ะ เริ่มจากคนที่มีคู่ก่อน และตามมาด้วยสถานะของคนคบคนคุย และสุดท้ายด้วยสถานะของคนโสดนั่นเองนะคะ ดวงในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากพลังงานของคนที่มีคู่กันก่อนนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะ ถ้าจะกด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเราจะได้ ไม่พลาดคลิปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาลงให้ในทุกๆครั้งนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณกับสมาชิกที่ติดตามกันเป็นประจำอยู่นะคะ ฟังกันทุกๆเดือน อะค่ะ เรามาดูซิว่าพลังงานของคุณคุณเป็นเช่นไร ชาววันพุธนะคะ เริ่มจากสถานะคนที่มีคู่ก่อน ในเดือนสิงหาคมนี้ โชว์ออกมาว่าคุณใส่ใจกับเรื่องการทำงานมากเป็นพิเศษเลยนะคะ อ่า เป็นสภาวะที่คุณอาจจะต้องเข้าไป อยู่ในโปรเจกต์อะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ระยะยาวนะคะ คุณจะต้องเข้าไปโฟกัสและให้ความสำคัญกับมันมาก แล้วดูในสภาวะของเอ่อปัญหาที่เจอเจออยู่ณปัจจุบันก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินความตึงเครียดที่เข้ามาหลากหลายนะคะ ทำให้เรื่องราวของความรักความสุขใน อารมณ์แห่งความรักเนี่ยมันก็เบาลงไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะพลังงานคุณโชว์ออกมาว่าคุณก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะ บางครั้งก็ได้พบปะเจอเจอเพื่อนเก่าหรือบางครั้งก็ได้พบปะเจอเจอกับคนรักบ้าง แต่โดยมากแล้วเนี่ยคุณจะเดินทางมากกว่านะคะ มีเกณฑ์การเดินทางบ่อยหน่อยในเรื่องราวของ ชาววันพุธ ในสถานะของคนที่มีคู่ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของ คู่ของคุณว่าเป็นเช่นไร พลังงานความรักของคู่คุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือน สิงหาคมนี้นะคะ Devil ขึ้นมาเป็นใบแรกตามมาด้วย The Sun สองเหรียญขึ้นมา Page of Cups และ King of Wands นะคะ พลังงานโชว์ออกมาว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยเขาก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากหน่อยในการเข้าสังคมพลังงานความรักของคู่รักของคุณนะคะบ่งบอกว่าน่าจะมีอะไรเข้ามาเขาน่าจะเป็นที่โดดเด่นนะคะเป็นที่ต้องตาต้องใจนะคะของเพศตรงข้ามนะคะมันก็เลยทำให้เขาอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่ามีคนรายล้อมนั่นเองนะคะพลังงานคู่ของคุณออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งตัวคุณก็มักจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงาน ถึงจะมีคนเข้ามานะคะก็เป็นลักษณะของคนที่ เข้ามาเพราะชื่นชอบชื่นชมในเรื่องราวของ ตัวตนของเขานะคะหรือในเรื่องของการทำงานของเขานั่นเองนะคะแต่ในสภาวะความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะก็ยังคงเป็นความรู้สึกที่ดีอยู่นะคะเป็นความรู้สึกที่บางครั้งก็อาจจะเอาแต่ใจตัวเองไปนิดนึงนะคะมีความมั่นอกมั่นใจหรือเชื่อมั่นในตัวเองมากไปหน่อยอะไรประมาณนี้บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเออเขาไม่ค่อยที่จะ ฟังอะไรคุณสักเท่าไหร่อันนี้คือในเรื่องราวของคนที่มีคู่กันนะคะบางทีก็อาจจะฟังคนอื่นมากกว่าฟังคู่ของตนเองนะคะ พลังงานมันโชว์ออกมาว่าเขาไปให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานและโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างนะคะอาจจะเป็นบริวารเด็กๆในที่ทำงานหรือเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณทั้งคู่เป็นเช่นไร มีอะไรจะเกิดขึ้นไหมนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ Knight of Swords ขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ ตามมาด้วยสามดาบค่ะ Nine of Wands King of Wands และ Two of Pentacles นะคะระวังการขัดแย้งกันค่ะนะคะไพ่โชว์มาว่านะคะบางทีแล้วเนี่ยคุณอาจจะเบื่อหน่ายในพฤติกรรมบางอย่างของคนรักและคู่ครองนะคะเป็นลักษณะของการที่เขาน่าจะเป็นคนที่ เชื่อมั่นตัวเองมากจนเกินไปหรือใช้อำนาจในการควบคุมดูแลจนกระทั่งแบบคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็อึดอัดอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนคุณสองคนก็น่าจะมีคอนฟ lict มีเรื่องมีราวอะไรมีการหึงหวงอะไรกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะในช่วงประมาณสักเดือนสิงหาคมนี้นะคะสภาวะมันโชว์มาว่าเหมือนคุณต่างรอให้ปัญหาตรงนี้มันคลี่คลายแต่ดูแล้วเหมือนกับว่ามันยิ่งหนักข้อหนักข้อขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะคะ มันหนักข้อขึ้นหนักข้อขึ้นแล้วบางทีก็ไม่ได้พูดจากันอย่าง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 ดีนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการประชดประชันกันอะไรประมาณนั้นนะคะ บางทีก็พูดจาใส่กันแบบรุนแรงนิดนึงนะคะ แต่ยังไงแล้วความสัมพันธ์ก็ยังไปต่อนะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันนะคะจากความเจ้าเสน่ห์ของเขามากจนเกินไปมันก็อาจจะทำให้คุณส่งผลที่ทำให้ รู้สึกแย่ไปบ้างในเรื่องของเราของความสัมพันธ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังให้ ให้ความสำคัญกับ หน้าที่การงานและอยากจะพัฒนาไปให้มันไปได้อย่างดีอ่ะเขาอาจจะไม่ได้สนใจกับคนที่เข้ามาลายล้อมเขามากสักเท่าไหร่แต่บางทีคุณคุณชาววันพุธก็อาจจะเกิดความรู้สึก หึงหวงหรือเกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่า อึดอัดกับพฤติกรรมบางอย่างอะไรของคู่ของคุณนั่นเองนะคะ ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรนอกเหนือจาก อารมณ์แห่ง การหึงหวงกันหรืออารมณ์ที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจกันในแง่ของความรักความสัมพันธ์มาดูซิว่าไพ่ยูเรนัส Planet จะมาบอกอะไรกับ คุณคุณ ชาววันพุธบ้าง ไพ่จะมาให้คำแนะนำอะไร อืม ไพ่มาให้คำแนะนำว่านะคะบางครั้งก็อาจจะต้องเอ่อ ปลดปล่อยความรู้สึกที่มันย่ำแย่นะคะเป็นความรู้สึกที่เรียกได้ว่าบางครั้งเนี่ยต้องหันหน้าคุยกันแบบละเมียดละไมนิดนึงนะใช้อารมณ์ของ ใช้อารมณ์ของดาวศุกร์ดาวศุกร์ในที่นี้ก็คือว่า อารมณ์ อารมณ์สุนทรีการพูดคุยกันแบบ แบบสดชื่นสดชื่นสักนิดนึงอะไรประมาณนั้นเพราะว่ามองแล้วเนี่ยนะคะทั้งคุณและเขาเนี่ยมันอยู่ในสภาวะแห่งการ เป็นผู้นำด้วยกันแทบจะทั้งคู่อีโก้จัดด้วยกันแทบทั้งคู่ไม่ค่อยมีใครยอมลงให้แก่ใคร นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะอ่อนลงนะคะเพื่อที่จะใช้ ความอ่อนหวานเนี่ยแหละเป็นตัวทำให้ดึงเอาความรู้สึกที่ดีกลับคืนมานะคะ ไพ่ฮาเดสมาบ่งบอกถึงในเรื่องของความรู้สึกที่มัน ดูแล้ว ไม่ค่อยไม่ค่อยมีความสดชื่นไม่ค่อยมีความ ไม่ไม่ค่อยมีความสดชื่นรื่นเริงในสภาวะปัจจุบันที่เป็นอยู่ แต่มีแค่ความคาดหวังจะให้อีกฝ่ายหนึ่งทำแต่สิ่งดีๆให้กันโดยที่ไม่ยอม อ่อนข้อให้กันและกัน มันก็เลยเกิดมาเป็น ความรุนแรงของอารมณ์ได้ง่ายนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม มาดูซิ จะมีคำพูดอะไรฝากมา Believe ความเชื่อ Lucky โชคดี Attraction แรงดึงดูดค่ะ ให้เชื่อมั่นนะคะว่า จริงๆคุณสองคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ที่เขาเรียกโชคดีที่มีกันและกันอยู่ ทั้งคุณและคู่ของคุณเนี่ย มีแรงดึงดูด ซึ่งบางครั้งแล้วเนี่ยแรงดึงดูดอาจจะไม่ค่อยได้ทำงานสักเท่าไหร่ ด้วยความที่อยู่ด้วยกัน จนเคยชิน ความเคยชินมันก็เลยทำให้ความดึงดูดในตอนแรกที่รู้จักกันหรือเจอกันเนี่ยมันลดน้อยลงไป คุณลองกลับไปคิดถึงครั้งแรกๆที่ได้รู้จักกัน ครั้งแรกๆที่ได้ คบหากัน แล้ว คุณลองนึกถึงตอนช่วงนั้นว่ามันมีแรงดึงดูดต่อกันยังไง พยายามเรียกความรู้สึกนั้นกลับมา ในวันที่ สภาวะตอนนี้ เป็นสภาวะแห่งความขาดแคลน ลองเรียกความรู้สึกนั้นกลับมานะคะ แล้วความสุขมันก็จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ให้ระวังคำพูดระวังปากคำนะคะ เพราะมีเหตุอาจจะเป็นลักษณะของการหึงหวงหรือการทะเลาะเบาะแว้งกัน เนื่องจากอีกฝ่ายหนึ่งเขามีเสน่ห์มากเกินไปหน่อยนั่นเองนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายค่ะนะคะสำหรับชาววันพุธในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ เรามาถึง part ของคนคบคนคุยแล้วนะคะ ดูซิว่าในเดือนสิงหาคมนี้พลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไร ไพ่ Death ขึ้นมาเป็นใบแรก โอ้ ตามมาด้วย The Tower เลย เกิดอะไรขึ้น King of Swords ไพ่ The Sun ไพ่หนึ่งดาบ อืม พลังงานโชว์ออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ น่าจะมีปัญหาหรือเรื่องราวที่มันเสียความรู้สึกนะคะ ทำร้ายอารมณ์กันอย่างรุนแรง และสภาวะการโดยรวมแล้วมันเหมือนกับว่า คุณค่อนข้างที่จะแข็ง คุณค่อนข้างที่จะไม่ยอม ไม่ยอมกับสภาวะที่เป็นอยู่นะคะ เหมือนกับอยากจะจบสิ้นหรืออยากจะตัดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ พลังงานคุณค่อนข้างจะเข้มแข็งดุดันแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากเลย คนคบคนคุยชาววันพุธ มาดูซิทางฝั่งคนที่เป็นคู่กรณีของคุณเป็นเช่นไร ทำตัวเหมือนคนไม่รู้ร้อนอ่ะ อืม ทำตัวเหมือนทองไม่รู้ร้อนนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเฉยๆนะคะ เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างความคาดหวังบางอย่างมันไม่ได้ ไม่ได้ตอบโจทย์ความรู้สึกของเขานะคะ เขาค่อนข้างที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองซะส่วนใหญ่ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ ใช้อำนาจใช้อะไรที่แบบควบคุมและคอนโทรลนะคะ สถานการณ์ต่างๆอะไรประมาณนั้น อืม ดูแล้วเนี่ยคนที่คุณคบที่คุยอยู่นี่เขาไม่ได้โฟกัสกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ แต่เขากลับไปโฟกัสในแง่ของ อ่า การ การงานและความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะ บางทีเขาอาจจะทำอะไรที่มัน ไม่ค่อยที่จะพูดกับคุณแบบตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยส่งผลทำให้คุณอาจจะเกิดความรู้สึกที่มัน ผิดหวังนะคะ เสียความรู้สึกกับสิ่งที่เป็นอยู่น่าจะมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ มาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์และแนวโน้มของคุณ เจ็ดไม้เท้า Ten of Cups Five of Pentacles Nine of Pentacles และ Nine of Cups ค่ะ อืม คุณน่าจะมีปัญหากัน จากเรื่องราวของ ครอบครัวเป็นหลัก อืม อาจจะมีความไม่เห็นด้วยของใครบางคนทางครอบครัวก็ได้นะคะ ก่อให้คุณเกิดความรู้สึกที่เหมือนต้องต่อสู้ และความรู้สึกที่มีสถานการณ์ที่โชว์ออกมา มันเป็นความรู้สึกที่มันเติมไม่เต็มซึ่งกันและกัน นะคะ คุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้มีปัญหาหรือเกิดช่องว่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วเขามองเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์นี้ก็ ถ้ามันสานต่อบางทีมันอาจจะไปได้ไม่ถึงไหน ก็เลยบางทีก็อาจจะต้องหยุดนิ่ง หรือหยุดพักเบรกกับคุณไป นะคะ แล้วก็เอาใจไปโฟกัสกับเรื่องงาน ความสำเร็จ อะไรประมาณนี้ แต่พอเวลาที่คุณรอนานมากจนเกินไป คุณก็เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากจะตัดละ คุณไม่อยากที่จะทนละ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ๆ อยากจะมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต นะคะ คุณคุณชาววันพุธในสถานะคนคบคนคุย ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าความต้องการของคุณทั้งคู่มันไม่เท่ากัน นะคะ คนหนึ่งต้องการอีกอย่างหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งก็ต้องการความมั่นคงและชัดเจน แต่เมื่อให้กันไม่ได้ก็อาจจะแบบตัดจบแล้วอยากจะไปเริ่มต้นหาความสัมพันธ์อื่นๆที่มันมีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ สถานการณ์มันเลยโชว์มาเป็นลักษณะเหมือนกับการต่อสู้ กับปัญหาต่อสู้กับอุปสรรคที่มันมีอยู่นั่นเอง มาดูซิว่า ไพ่จะมาบอกอะไรอีก ไพ่นางฟ้าจะมาบอกอะไร คุณคุณชาววันพุธที่เป็นคนคบคนคุย No need to worry อย่าไปกังวลเลย Communicate clearly. Unlikely. Abundant อืม เขาบอกว่าไม่ให้กังวล แต่ให้สื่อสารให้พูดคุยกันอย่างชัดเจน อะไรที่มันไม่น่าเป็นไปได้ มันจะทำให้เกิดความ อุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ มาดูซิ ไพ่ไพ่ wording จะมาพูดว่าอะไร Goal เป้าหมาย Learning การเรียนรู้ และ Romantic มันเหมือนกับว่าคำเหล่านี้มันมา สอนให้คุณเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลหรือไม่ต้องไปเครียดกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ปล่อยให้มันเป็นไปตามตามตามครรลองของวิถีทางที่มันจะเป็น ขอให้คุณยึดเป้าหมายของคุณไว้ ถ้าคุณมีเป้าหมายว่าอยากจะมีความชัดเจนนะ แต่เขาให้คุณไม่ได้นะคะ เขาให้คุณไม่ได้ ก็เรียนรู้จากสิ่งที่เขาทำ พฤติกรรมที่เขาทำ สื่อสารกันให้ชัดเจน สื่อสารกันให้ชัดเจนค่ะ อันไหนที่คุณไม่ชอบ คุณก็บอกเขา ถ้าเกิดว่า มันไม่สามารถทำได้ หรือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็ให้ separate กันหรือหยุดกันสักพักหนึ่ง เพื่อเรียนรู้ใจตัวเองว่ายังคงมีกันและกันอยู่ไหม ถ้าใจยังมีกันและกันอยู่ การกลับมาที่จะมา พูดคุยกันอีกครั้ง เพื่อทำให้ความรักลงตัวและโรแมนติกอ่ะ มันก็มี แต่ณตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าอยากให้คุณเนี่ย ปล่อยวางไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเพราะว่าบางทีอารมณ์คุณที่ค่อนข้างรุนแรงจากไพ่ Death แล้วเจอไพ่ Tower อีกเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดคำพูดอะไรที่มัน toxic ออกไปได้และพอเวลาพูดไปแล้วเนี่ยมันจะกลับคืนมาไม่ได้และความรู้สึกมันจะเสียไปนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยสงบปากสงบใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเพราะฉะนั้นในเดือนในเดือนสิงหาคมนี้อัตราความร้อนของคุณมีนะคะจะทำอะไรคิดและคิดให้ดีก่อนอย่าเพิ่งรีบตัดรอนค่ะนะคะถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่าเขายัง ยังน่าไปต่อ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะทนแล้วก็ขอให้คุณ ถอยออกมานะคะไม่จำเป็นที่จะต้องบอกกล่าวถึงการเลิกลาถอยออกมาเพื่อตั้งหลักดูในความสัมพันธ์นี้ในระยะทางอันไกลก่อนว่าในอนาคตข้างหน้ายังพอมีกันและกันอยู่ในใจไหมถ้ายังพอมีกันและกันอยู่มันก็สามารถที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคจบแล้วสำหรับชาววันพุธคนคบคนคุยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part ของคนโสดนะคะ ค่ะเรามาพบกันใน part ของคนโสดแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณชาววันพุธเป็นเช่นไรในเดือนสิงหาคมนี้ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเป็นใบแรกเลย สี่เหรียญ Strength Nine of Cups และ King of Swords นะคะเป็นพลังงานที่ยัง เหมือนกับยึดมั่นกับ ความโสดก่อนนะยึดมั่นกับความโสด หวงแหนความโสดอยู่ประมาณนั้นนะคะยังไม่ค่อยอยากจะเปิดรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะสถานการณ์มันโชว์ออกมาว่าคุณน่าจะไป ยุ่งวุ่นวายกับอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ ยังอยากที่จะมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะอยู่กับสังคมอยู่กับสิ่งรอบข้าง นะคะ อยู่กับการหาเงินหาทองอะไรประมาณนี้นะคะคุณมีความสุขที่ได้เห็นเงินในบัญชี งอกงามเติบโตขึ้นนะคะในสภาวะที่เศรษฐกิจเริ่มถดถอยคุณก็จะเก็บเงินของคุณไว้นะคะโดยที่ยังไม่อยากที่จะให้มันเสียอะไรออกไป ในช่วงนี้ มันเหมือนมันมีปัญหามีอุปสรรคให้คุณจะต้อง ต้องฝ่าฟันนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วคุณก็จะสามารถจัดการกับทุกปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ไปได้ มาดูซิว่า จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณหรือเปล่า Queen of Pentacles Nice Pinch High Priestess Ace of Swords Oh Ace of Cups และ The Moon ค่ะนะคะอืม มองดูแล้วน่าจะ แวดล้อมไปด้วยคนที่ ทำงานร่วมกัน มีผลประโยชน์ร่วมกัน ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาพร้อมกันนะคะ ซึ่งบางครั้งในลักษณะของการทำงานมันต้องอาศัยความปลองดอง อาศัยความสามัคคีกันอย่างมากนะคะ แต่มองดูแล้วพลังงานมันโชว์ออกมาว่านะคะ ในเรื่องราวของการทำงานถ้าใกล้ชิดเพศตรงข้ามมันก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นกับคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณ แต่ด้วยความที่คุณยังมีความรู้สึกที่รักตัวเองอยู่ คุณก็เลยยังไม่ค่อยโฟกัส ว่าใครจะมาสนใจคุณหรือไม่ ไอ้คนที่เขาสนใจคุณมันก็ได้แค่แอบรักแอบชอบแอบมองนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้น สรุปแล้วมันก็เลยเป็นไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ ในในท้ายที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วคนคนที่แอบชอบแอบมองก็น่าจะเป็นคนที่ ทำงานใกล้ชิดกัน หรือจะเป็นคนที่เป็นลูกค้าที่เคยติดต่อเกี่ยวพันสัมพันธ์กันอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกอกถูกใจถูกชะตา แต่ก็ได้แค่ แอบคิดนะคะ แอบรู้สึก ไม่ได้สามารถที่จะแสดงออกให้คุณเห็นได้อย่างเด่นชัดสักเท่าไหร่เลย ในเดือนสิงหาคมนี้ หนึ่งถ้วยขึ้นมาเป็นใบแรกเลย เขาแอบชอบจริงๆนะ คนที่คุณใกล้ชิดด้วยนะคะ อ่า ถ้าดูจาก หน้าไพ่แล้วเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ มีความรู้สึกดีนะคะ มีความรู้สึกที่จะสานต่อและอยากที่จะเอ่อเติบโตไปในระยะยาวนะคะ แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะรักษาฟอร์มรักษาภาพลักษณ์นะคะ ไม่พยายามที่จะแสดงออกอย่างมากมายนะคะ แต่สิ่งที่เป็นอยู่ความรู้สึกที่เป็นอยู่นี้มันก็มีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณคุณชาววันพุธที่เป็นคนโสด แม้ว่าตัวคุณจะไม่ค่อยสนอกสนใจใครที่เข้ามาใกล้ชิดคุณในขณะนี้ เหมือนกับว่าคุณยังต้องใช้ระยะเวลาต่อไปอีกเรื่อยๆ ดูคนให้ดูไปยาวๆ อย่าเพิ่งไปดูใกล้ ในระยะเวลาอันสั้น เพราะมองดูแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ที่มีณตอนนี้มันก็ยังสามารถที่จะ สังเกตได้ไปอีกในระยะเวลาอันไกล ไพ่ The Chariot เข้ามานะคะ Let go Romance ไพ่มาบอกว่าให้ลุยเลยความโรแมนติกรออยู่ Take action นะคะไพ่มาบอกว่าให้ แสดงออก อะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นบ้าง Be assertive <laughs> และ choose a new direction นะคะ ไพ่มาบอกว่า บางครั้งก็อาจจะต้องแสดงออกบ้างให้อีกฝ่ายรู้เป็นลักษณะของการเปิดทางอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเพื่อที่จะให้เขาได้เลือกเส้นทางใหม่ๆในการที่จะเข้าใกล้คุณให้มากขึ้นนั่นเอง นะคะบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยรู้ใจคุณก็ได้ ไม่รู้ว่าคุณเป็นคิดยังไงนะคะเพราะว่าดูแล้วคุณน่าจะสนใจกับเรื่องของการหาเงินมากกว่า เรื่องความรักนะคนที่เข้ามา ติดต่อหรือเข้ามาคอนแทคคุณน่ะ ก็รู้สึกสับสน จะไปต่อดีหรือจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ดี บางทีเขาก็ไม่กล้าแสดงออกเยอะเพราะกลัวคุณจะหาว่าเขาเสอะ <laughs> นะคะ divinations บางทีก็เบี่ยงเบนเบี่ยงประเด็นความสนใจนั้นออกไปเป็นลักษณะของแนวการพูดคุยกันธรรมดานะคะแบบไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่และใช้ความอดทนอย่างมากกับความสัมพันธ์นี้เพื่อรอดูสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมองดูแล้วเนี่ยสถานการณ์มัน ไม่น่าที่จะได้มีอะไรพัฒนาสักเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลา take time more แล้วก็ compassion คือการเห็นอกเห็นใจนะคะก็เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนโสดมีคนแอบที่จะสนอกสนใจคุณอยู่นะคะแต่ก็จะไม่แสดงออกอะไรมากมายอาจจะเป็นลักษณะของการแอบรักแอบรู้สึกนั่นเองนะคะก็ขอให้ชาว วันพุธนะคะลดในเรื่องของอีโก้การอยากที่จะแบบพุ่งไปในเรื่องของความสำเร็จและหันมามองดูคนรอบข้างใกล้ตัวสักนิดนึงใครที่แอบทำดีกับคุณบ่อยๆโดยที่คุณไม่ได้สนอกสนใจหรือไม่ได้สังเกตดูว่าเขารู้สึกอย่างไรบางทีก็ถ้าเกิดคุณสังเกตแล้วคุณเข้าใจแล้วคุณอาจจะเปิดใจให้เขาก็ได้นะคะในอนาคตนั่นเองโอเคค่ะสำหรับคนวันพุธนะคะชาวโสดก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะคะกับคนรักกับคนใกล้ตัวหรือกับคนที่คุณแอบชอบหรือกับคนที่เขามาแอบชอบคุณนั่นเองก็ขอให้ สังเกตดีๆนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ซันแพทต้องไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ